วัสดีครับผมอาคมบุญวาสนาปีนี้เป็นปีที่ผมเกษียณนะครับก็ก่อนอื่นก็ขอเล่าว่าผมเข้างานมาตั้งแต่ปีวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ปีพันปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ ปัจจุบันก็เป็นตำแหน่งช่างเทคนิคโยธา เจ็ด สังกัดอยู่กับสพสนะครับ เข้ามาทำงานที่การไฟฟ้านะครับผมผมเรียนอยู่ที่โรงเรียนช่างสำรวจที่ซิเซนจรนะครับ ตั้งแต่จบมาก็ประมาณปีพศยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเลยตอนจบใหม่ๆก็เริ่มทำงานเลยไปทำงานเป็น อยู่บริษัท consult ไปทำงานสำรวจการสำรวจเพื่อการออกแบบก่อนที่จะมาสอบบรรจุนี้ผมเป็น consult เหมือนกันคุมงานอยู่ที่ท่าท่าเทียบเรือที่จังหวัดพิจิตรนะครับ งานยังไม่เสร็จเพิ่งจะเริ่มต้นงานก็ตอนแรกก็จะก็ตัดสองจิตสองใจว่าจะจะมามาแล้วก็ ก็ต้องมาเพราะมองอนาคตว่ามันมั่นคงกว่า มันก็จะบรรจุในช่างโยธาตอนนั้นเข้ามาอยู่รู้สึกจะเป็นฝจบนะฮะอยู่ที่อาคาร ตึกเก้าชั้นห้า นะครับตอนนั้นยังเป็นแผนกอยู่เลยผมอยู่กับแผนที่เครื่องวัดนะผมอยู่ใน part ของเครื่องวัดตอนที่มาทำแผนที่เนี่ยตอนนั้นมันยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่แผนที่ก็มีไว้สำหรับใช้ในหน่วยงานเล็กๆอะไรเงี้ยยังไม่ยังไม่มี จี เอส เราแผนที่ในระบบ manual ในระบบกระดาษตู้แผนที่เก็บใช้ draft ใช้ก็ใช้มือในการเขียนแบบ เขียนใน routing อะไรพวกนี้ แต่ละคนก็รับผิดชอบในส่วนงานของแต่ละคนไป ตอนนั้นน่ะด้วยข้อแตกต่างคือพื้นที่การจัดเก็บแผนที่ตอนนั้นเรามีเยอะมากเราใช้แผนการเข้าถึงข้อมูลก็ช้าเพราะว่าเป็นแบบโน่นใช่ไหมมันก็ต้องมีพื้นที่เก็บแผนที่เยอะแยะแผนที่ถ้านับเป็นตารางวางขนาดไซส์เท่าเดิมเนี่ยแหละก่อนเนี่ยผมเขาให้เลยนะวันหนึ่ง add meter แค่ยี่สิบห้าลูกเองนะกว่าจะได้ยี่สิบห้าลูกอะคุณก็ต้องเอ้ยมันอยู่ตรงไหนวะออเดอร์มาดูว่าออเดอร์ก็เทียบดูเอ้ยประมาณอยู่นี่ A มันจะมีระวางอะเป็น สี่ A ห้า B อะไรก็ว่าไปได้ได้ยิบพอเราก็สุ่มว่าเราเรากรุ๊ปงานว่าเอ้ยมันต้องเจอสักเราก็ทำไปสักสามสิบสี่สิบงานก่อนเดี๋ยวมันหลุดหลุดมั่งหาไม่เจอมั่งก็เอาพวกนี้ไปดึงแผนที่ตามช่องช่องที่เขาเก็บแผนที่ไว้มันก็จะมีช่อง list ก็ได้ระวางแล้วก็ไปชักชักก็ layer แต่ layer มันมันไม่ได้เรียงกัน A B C D หรือเรียงกันมันก็มันก็เรียงกันเสียบก็เรียงก็นั่งพิมพ์พอจะหาแผนที่ดึงเอาแผ่นออกมาหนึ่งแผ่นว่าเออมันได้หมายเลขระวางข้อมูลตรงนี้อยู่ในระวางนี้นะก็เริ่มยี่สิบห้ารายแต่ว่ากว่าจะเข้าไปถึงข้อมูลที่จะอัปเดตได้มันใช้เวลาเยอะใช่ไหมเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องมีปึ้งปึ้งยิงตรงเข้าไปหาระวางปึ้งตั้งอะไรได้เลย ตำรวจการสำรวจก็เหมือนเดิมอะฮะแต่ว่าความถูกต้องเริ่มมาเข้ามามีผลละเพราะเราไม่ได้ตอบสนองไม่ได้ทำเพื่อให้มันเสร็จเนี่ยเราต้องมุ่งมั่นว่าทำแล้วเรานำไปใช้ได้แล้วต้องมีคนใช้ด้วยไอ้การที่จะใช้ได้แสดงว่าคนเขาเอาไปใช้แล้วเขาบอกไอ้เขาได้ประโยชน์ก็จะทำให้คนเข้าเข้าเยอะแล้วเราก็จะมีอะไรมีความน่าเชื่อถืออะไรอย่างนี้ ผมมีความภูมิใจมากตรงนี้นะจริงๆแล้วเป็นความฝันอย่างหนึ่งก่อนที่ผมจะเกษียณนะว่าถ้าผมมีโอกาสได้ทำงานที่มีประโยชน์กับคนอื่นนะผมจะดีใจมากเลยเพราะว่าผมเชื่อว่าณวันนั้นเราเห็นความสำคัญแต่ณถึงวันนี้ตัว จี เอส มันก็จะเกือบถึงจุดที่มันไปวิเคราะห์งานระบบไฟฟ้าได้มากแล้วก็มีมีความเร็วในการวิเคราะห์ข้อมูลได้เยอะมากเลย ก็ฝากถึงน้องๆที่ทำงานอยู่ที่การไฟฟ้านครหลวงนะครับก็ก็ทำงานด้วยความความสนุกมีความสุขกับการทำงานทุกวันจริงๆแล้วผมไม่ได้ไม่คิดว่าทำงานนะการทำงานที่เหมือนกับเราทำเพื่อความสุขนะมันจะทำงานให้เราไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย ผมจะใช้คำพูดยังไงหมายถึงว่าทุกวันที่เรามาทำงานเนี่ยเหมือนกับเรามา เรามาสร้างอะไรสักอย่างซึ่งซึ่งตรงนั้นน้องต้องไปคิดเอาว่าเราเราเรามาทำอะไรซึ่งเพื่อสร้างความสุขให้กับมัน เพื่อเพื่อเพื่อให้แต่ละวันที่เรามาทำงานมีมีความสุขตลอดเวลาสิ่งที่เป็นความสุขผมว่าทำอะไรแล้วก็ไม่เหนื่อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ก็ฝากน้องๆไว้เขาขอให้น้องๆทุกคนนะครับก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็ แล้วก็อยู่กับองค์กรนี้นานๆนะครับ ก็ขอขอบคุณกฟน.นะครับที่ที่ได้มาผมได้เข้ามาใช้ประกอบอาชีพทำอาชีพแล้วก็ทำงานให้ให้กับองค์กรแล้วก็แล้วก็อยู่อย่างมีความสุขนะครับในโอกาสที่จะเกษียณอายุนี้ก็ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับองค์กรแห่งนี้ที่ทำให้ผมมีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีก็ขอขอบคุณครับ